ตอนนี้ 6:30 แล้วครับ จริงๆเราต้องออกจากโรงแรมแล้ว เพราะว่าเรานัด เจ้าหน้าที่ขึ้นถ้ำไว้ตอน 7 โมงเช้ามรสุมมันเข้าภาคเหนือตอนบนกับอีสานตอนบนน่ะ ตอนนี้ก็คือฝนตกหนัก แต่ฝนตกหนักมากเลย แล้วก็ฝนเม็ดใหญ่มากลุงจ้อนก็จัดชุดพร้อมมาเลยวันนี้ แห้วแน่ๆ ดูแล้ว มื้อเช้ากับการขึ้นถ้ำนี่มีคำแนะนำไหมครับ
Low carbo อย่างเดียวเลยครับ
Low carbo ครับ
carbo เยอะ
ขั้นตอนก็คือเอาบัตรประชาชนพร้อมหลักฐานการจองมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ เสียค่าเข้าอีกประมาณคนละ 30 บาท แล้วก็มาติดต่อจะมีไกด์นำทางครับ ตอนนี้เราเริ่มกันแล้วนะ สภาพคือตอนนี้ฝนตกมากๆ ฝนตกเฉอะแฉะไปหมด เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้เราเริ่มเดิน 7:20 น.จะถึงที่ถ้ำกี่โมงครับ ไปดูกันครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทางไกด์นำทางบอกว่าก่อนจะขึ้นอุทยานต้องมีทำการไหว้ขอทางท่านให้เดินขึ้นเขาอย่างปลอดภัยก่อนนะครับ
อยากจะ
พอขึ้นไปเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะไม่ไหว
รอไว้ไหม ใช่
จะหนักกว่านี้
ไม่อะไรมอนมือถือมี
เราผ่านมา
ไปเถอะ
15 เมตร หัวใจขึ้นไป 140 ครั้งต่อนาที
สู้ๆมาก ไปเถอะไป เดี๋ยวกูอยู่ข้างล่าง
โอเค เดี๋ยวมาเจอ
เออนั่ง
ครับผมลงมารอข้างล่างได้ใช่ไหมโอเค
กัน โอเคค่ะ
โอเค
ขอบอกว่า speed
เขามาด่าแต่ละคนไม่เท่ากัน
ของพี่ไกด์กบนี่เร็วมาก ลุงจ้อนหอบแฮกเลย โอเคครับ ลุยต่อครับผม ไปเลยพี่
ยุทธมึงเคยไปเมืองจีนแล้วไง
เดี๋ยวผมตามขึ้นไป
ประตูสวรรค์เนี่ย
5 ชั่วโมงต้องมี เขาบอก5 ชั่วโมงแน่นอน5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเดินเดินเข้าไป ลุงจ้อนว่ามันเหมือนเดินขึ้นบันไดรวดเดียว20 ชั้นน่ะ เนี่ย จุดที่ลุงจ้อนพักหินเขาก็จะมีความตะปุ่มตะป่ำนะ เป็นระยะระยะครับ เป็นธรรมชาติของทางขึ้นถ้ำนาคา ซ้ายขวาดีพี่ขวากัน เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆ
หนังยางมันจะ รำคาญกูมากเลย
เหนื่อยตรงไหนเพราะรอตั้ง10 นาทีแล้วเนี่ย
ลุงจ้อน
จอนลุกสู้ประตูแดงที่โอซาก้ามันยังไปกับกูมาแล้วเลย
เหนื่อยมากๆ
เออเรายังไปมาครบแล้วเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
เด็ก
จุดที่ลุงจ้อนนั่งพักคือจุด
รออยู่
E นะครับ จะกลับกล้องให้ดูครับ
ไลฟ์สดได้เนี่ย
อย่างนี้ ยาวๆก็นาที โอ้ย
โอเคดิพลาดไปนิดนึง
เหลืออีก1,000 เมตร
ของกูได้900 เมตร
1,000 เมตรนะ
เหลืออีก1,000 เมตรครับ
ใช่ ไปได้เกือบครึ่งทางแล้ว
สู้ๆครับ
โอ้โหเนี่ยทางเป็นอย่างเงี้ย สุดอะ
อันนี้
ถามความรู้สึกหน่อยคุณหมอเอฟเป็นไงครับ1,000 เมตรไหวไหม
ไม่อยากจะคิดอะไรไม่งั้นไม่เดินต่อแน่ถ้าคิดเยอะ
เนี่ยผม
อย่าคิดเยอะเดินต่อไป
ให้ดูอุปกรณ์ของหมอเอฟนะ ใครเดินแล้วบ่นนะห้ามบ่นหมอเอฟไม่บ่นสักคำ
จอห์นนี่วอลเกอร์ Keep walking
ตัวนี้ครับ
ไป
mentor ประจำทริปของผม
ลุยไปเรื่อยๆครับก้าวสั้นๆหายใจลึกๆจิบน้ำบ่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
สุดๆคนนี้สุดๆส่วนลุงจ้อนที่บอกตรง ไม่มีเพื่อนเนี่ยกลับไปนานแล้วเนี่ย
คิดอย่างเดียวเท้าซ้ายไม่ได้เท้าขวา
โอ้ย เหนื่อยชิบเป้ง
เท้าขวาไว้หน้าเท้าซ้าย
ตอนนี้ลุงจ้อนพยายามเดินแบบว่า พอมันเริ่มเหนื่อยๆมึนๆก็พักอาจจะไปฝืนเพราะว่าหุย ข้างหน้าเจอหินเป็นเกล็ดแล้ว เฮ้ย
สวยนะสวยเว้ย
ดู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  โห
เราใกล้ท่านแล้วนะครับ
โหสวยมากแล้วก็แปลก แปลกเลย
ธรรมชาตินะครับเนี่ย
หมอเอฟเดี๋ยวผมต้องถ่ายภาพนิ่งด้วย iPhone ให้หมอเอฟก่อน
มา
นะกล้องมากูถือให้ไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เหลือ800 เมตร ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย8 โมง 8 โมง 10 นาที
ชิว 10:30ก็ถึงข้างล่างแล้ว
เราเดินมาทั้งหมด7:20ตอนนี้8:10ก็คือ50 นาที เหลืออีก800 เมตรเอง ทางพอได้นะ เป็นรอยยิ้มที่เรียกว่าไหนขอคู่กับ mentor มาหน่อย
ถ่ายคู่กับลุงกูหน่อย
มา
สวยมากนี่หน้าหนุมานหลับตาหินหนุมาน
หินหนุมาน
เหมือนไง
อ๋อ
ใช่ มุมนี้มุมนี้
โอเคไอตัวนั้นดูเหมือนสวยนะ
แต่บันไดฝั่งนี้สวยกว่านะ
สวย
อ๋อเห็นหินเห็นอ่ะ
โอ้ย
มึงอย่าใจแรงเดี๋ยว
เดี๋ยว พี่โกบครับครึ่งทางยังครับตอนนี้
เลยครึ่งทางมาแล้วครับใกล้ถึงถ้ำแล้ว
จะถึงแล้วเหรอ
ครับผม
เฮ้ยนิดเดียว
ลุงจอนเหนื่อยยังครับ
เหนื่อยมาก หัวใจลุงจ้อนเต้น148 ครั้งต่อนาทีตอนนี้ โอ้ย เนี่ยลุงจ้อนต้องเดินหลังท้ายเพื่อดูแลเพื่อนสองคนเป็นห่วงเขามาก พูดไปก็ละอาย
ลุงจอนรอผมด้วยอย่าเพิ่งรีบไป
โหลุงจ้อนน่ะ เดินเร็วเกินไปลุงจ้อน
โอ้ยเหนื่อยเดินช้าๆหน่อยลุงจอน
ไม่ไหว
พวกผมไม่ไหวนะลุงจ้อน
ไม่ไหวแล้ววันหลังลุงไม่ต้องชวนผมมาแล้วนะแบบเนี้ย
ดีนะ ได้เพื่อนคนหนึ่งนักบาสคนหนึ่งนักวิ่ง มาช่วยประกบไม่งั้นลุงแย่แน่ โอ้ย เนี่ยเดินมาก็คิดถึงลุงม่อนกันมาตลอดทางนะ
ลุงม่อนน่าจะกินไอติมกินอะไรเนาะสบายแล้วป่านนี้อิจฉามาก
อิจฉา ผมว่าป่านนี้ลุงม่อนอยู่โลตัสกินคอเนโต้แล้วเนี่ย
ลาย
มัน
คลิปวิดีโอนะ
เหมือนเป็นเกล็ดหมดเลยเนาะ
ผู้ชาย คลิปวิดีโอผู้ชายด้วยพี่
มองกล้องมองกล้องมองกล้องเจ๊มองกล้อง
ไอ้ทำไงมองตามไหม
หายหน่อยหายหน่อย
ไฮยะไฮยะไฮยะเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ
หลายๆช็อตเลยครับเพราะผมคงไม่มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้
ช่วงนั้นน่ะ
เพื่อนๆมองขึ้นมาหน่อย หนึ่งสอง
หมอก ไอ้น้ำขึ้นจอไปแล้ว
หมอเอฟ one two ทางเข้าเมืองบางบทใช่ไหม
ครับผม
ทางเข้าเมืองบางบทนะครับ
ดูมาใช่ไหม เห็นเข้าไปลึกๆ นี่สวยสุดแล้วไม่มีคนอื่น
ต้องโบกมือป่ะ
โอ้
ฮัลโหล
สวยอ่ะ
สุดยอดมากเลย
โอ้
ฮัลโหล
สวยอ่ะ
สุดยอดมากเลย
ของที่ราคาใช่ไหม
ใช่
หัวพญานาค
ยังเลยครับ
ตรงอีกที่หนึ่ง หรือไง
ต้องสองวังครับเป็นที่หนึ่งแล้วก็ทางลง
อ๋ออีกที่หนึ่ง สวยเงียบสงบครับแล้วก็ดีมากๆเลยฮะมีโอกาสก็หาโอกาสฟิตร่างกายนิดหนึ่งเดินเหนื่อยหน่อยแต่วันนี้โชคดีฝนตกชุ่มฉ่ำก็เลยไม่ร้อนดีครับสนุกฟิตร่างกายแล้วมาเดินเที่ยวถ้ำนาคากัน2 ชั่วโมงถึงละติดน้ำมาด้วยหนุนจนเอามาขวดเดียวหมดแล้ว เดี๋ยวขาลงต้องกวนดื่มน้ำของเพื่อนแล้วล่ะ นี่กำลังเดินตามเพื่อนอยู่ เดินตามเพื่อนอยู่โดนเพื่อนทิ้งห่าง ขึ้นมาจากถ้ำนาคาแล้วฮะกลับขึ้นมาที่ลานพักคอยโอ้นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันครับโหแค่คิดเรื่องเดินลงก็เหนื่อยเนี่ย ก่อนเดินลงนะ
อย่าไปให้รู้สึกว่าต้องการมันคือไม่ทันแล้ว
แนะนำให้ทุกท่านพกไปเวลาลำบากนะครับ power bar อย่าลืมนะครับ
ไม่เคยกินขนมอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย
คึกคักขึ้นมาทันทีนะครับดูแล้วเมื่อกี้จะตายเอาให้ได้นะครับ
จำได้ด้วย รูปหมู่ไหมจ้า
ครบทุกก้อนป่ะครับ
แหงนขึ้นไปไม่มีแต่ก้อนเมฆ
เราขึ้นมาสูงมากครับ ลุงจ้อนว่าเราอยู่สูงกว่าก้อนเมฆอีกนะตอนเนี้ย เห็นบึงโขงหลง แล้วก็เห็นถนนหนทางที่เรามา ถ้าไม่มีเมฆเราจะเห็นบึงโขงหลงอยู่ไกลๆ แล้วก็เห็นแม่น้ำโขง
สดชื่น เติมน้ำลงขวดได้
โอ้ย
แจ่ม
ช่อนมึงขยับไปนะโอเคหนึ่ง สอง
เฮ้ยเดี๋ยวยืนตรงนี้ถ่ายย้อนไปสวยนะ โอเค thank you
ตอนนี้ลุงจ้อนอยู่ทางลงแล้วฮะ แล้วก็พอทางลงก็ดีอย่างหนึ่งนะ คือ เราก็เดินช้าลงแล้วเราก็ได้เนี่ยครับ สัมผัสธรรมชาติทางลง ดูหินดูลายอะไร แปลกตาดีครับ เนี่ยดูทางลงเลยครับ ชันมากครับ นี่คือเท้าลุงจ้อนนะเนี่ย สุดๆ ชันสุดๆ ตามผนังเนี่ยมี ต้นไม้เล็กๆขึ้น เหมือนกับชีวิตกำลังเริ่มเลย สวยมากครับ โอ้โห เนี่ยครับ โอ้โห
มันจะเห็นมันจะไม่เห็น
สวยงามมาก โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด A ทางลง ก็แปลว่าเหลืออีกนิดเดียวจะถึงลานจอดรถแล้วครับ ลุงจ้อนขึ้นมา 7:20 ตอนนี้ก็เที่ยง 20 พอดี 5 ชั่วโมง เดี๋ยวลงถึงรถก็น่าจะประมาณสัก5ชั่วโมง20 5ชั่วโมง15 แถวนี้แหละ เหนื่อย เมื่อยขา สนุก อากาศดี ความโชคดีของวันนี้คือฝนมันตก ทำให้ทางมันเละ แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนไง ก็ดื่มน้ำนี่ลุงจ้อนก็ดื่มน้ำไปขวดเล็กๆขวดหนึ่ง เหนื่อยเอาการเลย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา บันไดทางขึ้นก็ชันมากนะ แต่ว่าธรรมชาตินะเขาสวยมากเลยนะครับ มันเหมือนกับมา hiking มาเดินป่ามันมีความสุขอะ ที่ลุงจ้อนอยากจะแนะนำก็คือ เราต้องมีน้ำดื่มติดตัวนะ แล้วก็มี อย่างลุงจ้อนก็มีช็อกโกแลตบาร์มาแท่งหนึ่ง เอาไว้กินให้เพิ่มพลังงาน แล้วก็ เสื้อผ้าเนี่ยสำคัญมาก เสื้อผ้าต้องเหมาะสมนะ รองเท้านี่สำคัญสุดๆเลย ต้องเป็นรองเท้าที่แบบปีนป่ายได้อะไรได้อย่างเงี้ย เพราะเราต้อง แต่ละก้าวต้องมั่นใจ
อยู่ตรงนู้นนึกว่ามึงจะมาปิดเครื่องตรงนู้น
โอเคครับ ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อย เที่ยงครึ่งพอดี
ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สบาย
แต่ผมก็ว่าไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ
เอาเหรอ <laughs> ค่อยๆไปครับ เหนื่อยก็พักก้าวสั้นๆ
ฮะ
หายใจลึกๆ กินน้ำจิบน้ำไปเรื่อยๆ
เตรียมเสื้อผ้ารองเท้ามาให้เหมาะสมช่วยได้เยอะ
เสื้อกันฝนอย่าลืมด้วย
ครับ โอเค ลุงจ้อนขอตัวไปหากาแฟเย็นๆกินก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วเจอกันครับผม